แม่ซื้อมาจากไหนคะเซเว่นอีเลฟเว่นแน่นอน
ดูนี่มันเป็นไส้สีม่วง
ไส้สีม่วงนะครับทานเลยครับ
วันนี้น้องเบ็ญจะมากินขนมที่มีไส้นะคะ
ขนมอะไรครับ
ไส้สีม่วงค่ะ
ใครซื้อมาให้ลูก
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่ชื่อ
วาลีค่ะ
ซื้อขนมมาให้น้องเบ็ญใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แกะสิครับรออะไร
รออะไรเอาละครับ นี้ แม่ซื้อขนมโดนัทมาฝากนะครับเรามาลุ้นซิว่าจะเป็นไส้อะไรกันนะครับท่านผู้ชมออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วนะครับ เราลุ้นกันดูนะครับว่าไส้อะไรกัน โชว์เพื่อนๆอันก่อน เอาโห เป็นไงลูกไส้อะไรคะ ไส้สตรอเบอรี่
ไม่ใช่
ไส้อะไร
ไส้ม่วง
สีม่วงมันเป็นช็อกโกแลตหรือสตรอเบอรี่ครับ
มันเป็น
นุ่มไหมครับ เอากินเพื่อนดูดิลูก นุ่มมากเลยใช่ไหม แม่ซื้อมาจากไหนคะเซเว่นอีเลฟเว่นแน่นอน
ดูนี่มันเป็นไส้สีม่วง
ไส้สีม่วงนะครับทานเลยครับ
ฟันหนูกำลังขึ้น
บอกเพื่อนๆที่ว่ารสชาติเป็นไงลูก
หวานอร่อย
หอมกลิ่นสตรอเบอรี่
ไม่ใช่สิ
กลิ่นช็อกโกแลต กลิ่นวานิลา กลิ่นรวมผลไม้รวมลูก
ไม่ใช่ มันคือไส้สีม่วง
โอเค น้องเบ็ญกินโชว์เพื่อนๆเลยครับ อร่อยเป็นไงอร่อยไหม ให้ดุนชิมหน่อยได้ไหม ดุนชิมอ่ะลูก กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับท่านผู้ชมครับ โอเคท่านผู้ชมน้องเบ็ญกินก่อนครับ
บ๊ายบาย